สวัสดีค่ะ เรื่องตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดและตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ ก็เป็นเนื้อหาในหน่วยที่ หก ชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันแล้วว่าประเภทของตลาดสินค้านั้น ถ้าจำแนกตามลักษณะการแข่งขัน ก็จะสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทก็คือ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์โดยในกรณีตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็ยังแบ่งย่อยออกไปได้เป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ตลาดผู้ขายน้อยราย และตลาดผูกขาดค่ะ โดยในเนื้อหาในคลิปนี้จะเน้นเฉพาะในเรื่องของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะคะ ลักษณะของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือ หนึ่ง ผู้ขายหรือหน่วยธุรกิจจะมีจำนวนมาก และ สอง สินค้าของผู้ขายมีความแตกต่างกัน และสุดท้ายผู้ขายสามารถเข้าหรือออกจากตลาดได้โดยเสรีค่ะ ค่ะ ในทางทฤษฎีเมื่อเรากำหนดเป้าหมายหลักของหน่วยธุรกิจก็คือกำไรสูงสุด ดุลยภาพของหน่วยธุรกิจหรือจุดการผลิตที่ทำให้หน่วยธุรกิจได้รับกำไรสูงสุด หรือถ้าจะขาดทุนก็ขาดทุนน้อยที่สุด ก็จะอยู่ในระดับที่ต้นทุนส่วนเพิ่มเท่ากับรายรับส่วนเพิ่ม หรือก็คือ เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ นั่นเอง โดยในการวิเคราะห์ดุลยภาพของหน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนั้น ก็จะทำการวิเคราะห์ได้ในสองระยะด้วยกันก็คือในระยะสั้นและในระยะยาว ลองมาดูในระยะสั้นนะคะว่าจุดดุลยภาพของหน่วยธุรกิจจะอยู่ตรงไหน ดุลยภาพระยะสั้นของหน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือจุดที่ เอส เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ หรือก็คือต้นทุนส่วนเพิ่มระยะสั้นเท่ากับรายรับส่วนเพิ่ม ณ จุดดังกล่าวนั้นเนี่ยหน่วยธุรกิจบางรายอาจจะได้รับกำไรเกินปกติ บางรายกำไรปกติ หรือบางรายก็ขาดทุนได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างต้นทุนของผู้ผลิตแต่ละราย โดยที่กำไรก็จะหาได้จากการเอารายรับทั้งหมดคือ ที อาร์ ลบด้วยต้นทุนทั้งหมดคือ ที ซี เรามาดูกรณีที่หน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดได้รับกำไรเกินปกตินะคะ เราทราบแล้วว่าจุดดุลยภาพก็คือจุดที่ เอส เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ซึ่งในภาพนี้นะคะ เอ็ม ซี ก็คือเส้นสีม่วงนะคะ เขียนไว้ว่า เอส เอ็ม ซี ส่วน เอ็ม อาร์ ก็คือเส้นสีน้ำเงิน จุดที่ เอส เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ก็คือจุด E ก็คือจุดตัดของสองเส้นเนี่ยนะคะ ก็ได้ปริมาณการผลิตที่เหมาะสมก็คือ คิว อี เท่ากับ หนึ่งหมื่น หน่วยนะคะ ตรง หนึ่งหมื่น หน่วยนี้เนี่ย หน่วยธุรกิจก็จะขายสินค้าได้ บนเส้นอุปสงค์ก็คือราคาเท่ากับ ห้าสิบ บาท ก็จะทำให้หน่วยธุรกิจรายนี้ มีรายรับทั้งหมดก็คือ ที อาร์ เนี่ยเท่ากับการเอาราคาที่ขายได้คือ ห้าสิบ คูณกับปริมาณ การผลิตทั้งหมดที่ผลิตขึ้นมาคือ หนึ่งหมื่น หน่วย ก็จะได้รายรับทั้งหมดเท่ากับ ห้าแสน บาท ส่วนในแง่ของต้นทุนการผลิตนั้นก็จะอยู่บนเส้น เอส เอ ซี คือต้นทุนเฉลี่ยระยะสั้นคือเส้นสีเหลืองในภาพเนี่ยนะคะ นับจุดการผลิต หนึ่งหมื่น หน่วยนี้เนี่ย จะมีต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วย ตรงจุด B ซึ่งก็เท่ากับ สี่สิบ บาท เราก็จะสามารถหาต้นทุนทั้งหมดคือ ที ซี ได้เท่ากับเอา สี่สิบ คูณด้วย หนึ่งหมื่น หน่วย ก็จะได้ตัวเลขออกมาเท่ากับ สี่แสน บาท ในกรณีนี้เราก็จะเห็นว่าราคานั้นเนี่ยก็มากกว่า ต้นทุนเฉลี่ยระยะสั้น แล้วก็ทำให้ ที อาร์ คือรายรับทั้งหมดมากกว่า ที ซี คือต้นทุนทั้งหมด โดยเมื่อเราเอา ที อาร์ ที่ได้คือ ห้าแสน ลบกับ ที ซี ที่ได้คือ สี่แสน ก็จะได้ กำไรเกินปกติเท่ากับ หนึ่งแสน บาท หรืออีกในหนึ่งก็คือ จะเห็นว่ากรณีที่หน่วยธุรกิจได้กำไรเกินปกตินั้นเนี่ย ที อาร์ ลบ ที ซี ก็จะมากกว่าศูนย์นั่นเอง ค่ะ กรณีถัดไปเป็นกรณีที่หน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดได้รับกำไรปกติ จากภาพนี้เหมือนเดิมค่ะ จุดดุลยภาพอยู่ที่จุด เอส เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ก็คือจุดตัดระหว่างเส้นสองเส้นนี้นะคะที่จุด E ปริมาณการผลิตดุลยภาพก็คือ หนึ่งหมื่น หน่วยนะคะ แล้วก็ทำให้ ใช้ต้นทุนในการผลิตเนี่ย เฉลี่ยต่อหน่วยเนี่ยเท่ากับ ห้าสิบ ก็คือเท่ากับราคา ของ สินค้าที่หน่วยธุรกิจขายได้นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าราคานั้นเนี่ยก็จะเท่ากับ ต้นทุนเฉลี่ยระยะสั้น แล้วก็ทำให้ ที อาร์ ที่ได้จากการเอา ราคาคูณกับปริมาณเท่ากันกับกรณีที่ ต้นทุน ทั้งหมดคือ ห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งหมื่น เช่นกัน นั่นก็คือในกรณีที่หน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดได้รับกำไรปกตินั้น ที อาร์ ก็จะเท่ากับ ที ซี ดังนั้นเมื่อเอา ที อาร์ ลบกับ ที ซี ก็คือในที่นี้ก็คือ ห้าแสน ลบด้วย ห้าแสน ก็จะเท่ากับ ศูนย์ พอดีนั่นเอง กรณีถัดไปเป็นกรณีที่ หน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ขาดทุน จุดดุลยภาพก็ยังเป็นจุดที่ เอส เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ นะคะ ปริมาณการผลิตคือ คิว อี ก็ หนึ่งหมื่น ขายได้ราคา P พี อี คือ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นก็จะหา ที อาร์ ได้เหมือนเดิมค่ะ คือเอาราคาคูณกับปริมาณ ก็คือ ห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งหมื่น ออกมาเป็น ห้าแสน ส่วนต้นทุนการผลิตนั้นก็จะเห็นว่าอยู่บนเส้น เอส เอ ซี ซึ่ง ทำให้ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยนั้นเนี่ยเท่ากับ หกสิบ บาท ซึ่งสูงกว่าราคา หรืออีกในหนึ่งก็คือราคาที่ขายได้นั้นเนี่ยน้อยกว่า เอส เอ ซี นั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราหา ที อาร์ กับ ที ซี เราก็จะพบเลยว่า ที อาร์ นั้นเนี่ยน้อยกว่า ที ซี หรือคือรายรับทั้งหมดน้อยกว่าต้นทุนทั้งหมดนั่นเอง และเมื่อเอามาลบกัน ที อาร์ ลบ ที ซี ก็ได้น้อยกว่าศูนย์นั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะคะว่าในกรณีที่ราคาสินค้าสูงกว่าต้นทุนเฉลี่ย หน่วยธุรกิจก็จะได้รับรายรับทั้งหมดมากกว่าต้นทุนทั้งหมด ทำให้หน่วยธุรกิจได้กำไร เกินปกติ กำไรก็จะเป็นสิ่งจูงใจค่ะ ให้หน่วยธุรกิจรายใหม่ๆเข้ามาในตลาด ในทางตรงข้ามกันนะคะ ในกรณีที่ราคาสินค้านั้นต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ย หน่วยธุรกิจก็จะได้รับรายรับทั้งหมดน้อยกว่าต้นทุนทั้งหมด ก็ทำให้หน่วยธุรกิจประสบกับการขาดทุน หน่วยธุรกิจที่ขาดทุนก็จะออกจากตลาดไปค่ะ การเข้าหรือการออกจากตลาดของหน่วยธุรกิจ ก็จะทำให้ในระยะยาวดุลยภาพ หรือจุดการผลิตของหน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดแต่ละรายจะได้รับเพียงกำไรปกติ เพราะหากยังมีหน่วยธุรกิจบางรายได้รับกำไรเกินปกติหรือขาดทุนอยู่ในตลาด ก็จะมีการเข้าหรือออกจากตลาดของหน่วยธุรกิจ มาดูกรณีการเข้าหรือออกจากตลาดของหน่วยธุรกิจนะคะ ว่ามีผลทำให้ส่วนแบ่งของตลาดนั้นเนี่ยหรืออุปสงค์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นะก็คือเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งราคาสินค้าที่หน่วยธุรกิจขายได้นั้น มีระดับเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยระยะยาวของหน่วยธุรกิจ แล้วก็หน่วยธุรกิจก็จะหยุดการเข้าหรือการออกจากตลาด โดยหน่วยธุรกิจทุกรายก็จะได้รับเพียงกำไรปกตินั่นเอง เรามาดูกรณีที่หน่วยธุรกิจรายใหม่เข้ามาในตลาดนะคะ เมื่อมีหน่วยธุรกิจบางรายเนี่ยยังได้กำไรเกินปกติอยู่ ก็จะจูงใจค่ะให้หน่วยธุรกิจรายอื่นเข้ามาในตลาด ส่วนแบ่งตลาดหรืออุปสงค์ต่อสินค้าของหน่วยธุรกิจที่อยู่ในตลาด ก็จะเปลี่ยนแปลงลดลง ดังภาพซ้ายมือเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเส้นอุปสงค์เดิมเนี่ยคือเส้นสีเหลืองส้มๆเนี่ยนะคะ ก็จะขยับขยับลงขยับลง จนกระทั่งเป็นเส้นสีแดงนะคะ ซึ่งก็เป็นระดับที่หน่วยธุรกิจที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะคะ ขายราคาสินค้าได้เท่ากับต้นทุนเฉลี่ยระยะยาวคือ แอล เอ็ม ซี เส้นสีเขียวนะคะ ก็ทำให้หน่วยธุรกิจเนี่ยได้เพียงกำไรปกติแค่นั้นเอง ทางตรงข้ามกันค่ะ กรณีที่หน่วยธุรกิจประสบกับภาวะขาดทุนออกจากตลาดนะคะ ค่ะ เมื่อเอ่อมีบางรายในตลาด ขาดทุนแล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับปรุงต้นทุนให้ต่ำลงได้ หน่วยธุรกิจนั้นก็จะออกจากตลาดไปค่ะ ส่วนแบ่งตลาดหรืออุปสงค์ต่อสินค้าของหน่วยธุรกิจที่อยู่ในตลาดก็จะเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น จนกระทั่งราคาสินค้าที่หน่วยธุรกิจขายได้นั้นเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยระยะยาว หน่วยธุรกิจที่อยู่ในตลาดก็จะได้รับเพียงกำไรปกติ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือดุลยภาพในระยะสั้นของหน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนั้น ปริมาณการผลิตที่เหมาะสมของหน่วยธุรกิจก็จะอยู่ณระดับที่รายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มระยะยาวค่ะ และราคาก็จะเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยระยะยาว หน่วยธุรกิจทุกรายก็จะได้รับเพียงกำไรปกติค่ะ มาดูแง่ของประสิทธิภาพนะคะของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ก็จะพบถึงความไม่มีประสิทธิภาพในการผลิตแล้วก็ความไม่มีประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรค่ะ ในแง่ของความไม่มีประสิทธิภาพในการ ผลิตนั้นเนี่ยก็เกิดจากการที่ไม่ได้ผลิตณระดับที่ต้นทุนเฉลี่ยต่ำสุด ในภาพนี้นะคะ ถ้าเผื่อเราดู ต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยคือเส้นสี บานเย็นเนี่ยนะคะสีชมพูบานเย็นเนี่ย ก็จะเห็นว่าณจุด A ที่ทำการผลิตสินค้า คิว อี หน่วยนั้นเนี่ยไม่ใช่จุดต่ำสุด จุดต่ำสุดจะไปอยู่ที่จุด B นะคะ นั่นแปลว่ายังมีการผลิตสินค้าออกมาในปริมาณ คิว อี ซึ่งยังต่ำกว่าปริมาณการผลิตที่จะผลิตได้ณจุด B นั่นเอง ส่วนกรณีความเกิดความไม่มีประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรก็เนื่องมาจากว่าไม่ได้ผลิตณระดับที่ราคาคือ M เอ่อคือ P เนี่ยเท่ากับ เอ็ม ซี คือต้นทุนส่วนเพิ่ม เพราะว่าหน่วยธุรกิจเนี่ยจะได้กำไรสูงสุดจะผลิตณจุดที่ เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ แต่เนื่องจากในขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าราคาที่หน่วยธุรกิจขายได้นั้นเนี่ยจะอยู่สูงกว่า เอ็ม อาร์ นั่นก็คืออยู่สูงกว่า เอ็ม ซี ด้วย นั่นก็แปลว่าเกิดความไม่เป็นไม่มีประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรค่ะ เนื่องจากว่าไม่ได้ผลิตณระดับที่ราคาเท่ากับ เอ็ม ซี นั่นเอง หรือต้นทุนส่วนเพิ่มนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เนื้อหาที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้ก็เป็นสาระโดยสังเขปบางส่วนของหน่วยที่ หก ค่ะ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดและตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ ของชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นค่ะ โดยเอกสารการสอนดังกล่าวก็ยังมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจอีกหลายประเด็น ก็ขอแนะนำเชิญชวนค่ะให้อ่านเพิ่มเติมจากเอกสารการสอนดังกล่าวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดและตลาดผู้ขายน้อยราย ซึ่งเป็นหน่วยที่ หก ของชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นค่ะ ก็ประเภทของตลาดสินค้าเนี่ยเราสามารถจำแนกตามลักษณะของการแข่งขันออกมาได้สองประเภทใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ สอง ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์โดยในตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นั้นก็จะแบ่งย่อยออกไปได้เป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ตลาดผู้ขายน้อยราย ตลาดผูกขาด ในคลิปนี้เราก็จะพูดเฉพาะในเรื่องของตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ เราก็มาดูลักษณะของตลาดผู้ขายน้อยรายค่ะ ลักษณะของตลาดผู้ขายน้อยรายนั้น หนึ่ง ก็มีหน่วยธุรกิจน้อยราย โดยอาจจะมีเพียง สอง หรือ สาม รายก็ได้ สอง สินค้าของหน่วยธุรกิจอาจจะมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ และ สาม มี มีอุปสรรคในการเข้าหรือออกจากตลาดของหน่วยธุรกิจ ด้วยลักษณะของตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ ที่มีผู้ขายเพียง สอง หรือ สาม รายเท่านั้น ก็ทำให้การดำเนินนโยบายใดๆของแต่ละหน่วยธุรกิจนั้นมักจะส่งผลกระทบแก่กันและกันอย่างมาก ในการวิเคราะห์ดุลยภาพของหน่วยธุรกิจ จึงต้องอาศัยแบบจำลองต่างๆในการศึกษาพฤติกรรมของหน่วยธุรกิจ ในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายด้านราคา และก็นโยบายด้านปริมาณการผลิตที่เหมาะสมค่ะ ตัวอย่างแบบจำลองที่ใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับราคาและปริมาณการผลิตของหน่วยธุรกิจ ในตลาดผู้ขายน้อยราย ในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่น การรวมกลุ่มระหว่างหน่วยธุรกิจเพื่อครอบงำตลาด แบบจำลองการเป็นผู้นำราคานะคะ แล้วก็แบบจำลองการตรึงราคา แบบจำลองการตั้งราคาเพื่อกำจัดคู่แข่งค่ะ นอกจากแบบจำลองที่ยกตัวอย่างมาแล้วนั้นเนี่ย หน่วยธุรกิจก็ยังอาจจะ มีพฤติกรรมที่สามารถใช้แนวคิดทฤษฎีเกมในการศึกษาวิเคราะห์ถึงการกำหนดนโยบายของหน่วยธุรกิจได้ ยกตัวอย่างเช่น ด้านนโยบายการตั้งราคาสินค้าของหน่วยธุรกิจ หรือในด้านของการเลือกว่าจะโฆษณาหรือไม่โฆษณาของหน่วยธุรกิจที่อยู่ในตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ เราก็ลองมาดูถึงแบบจำลองที่วิเคราะห์เกี่ยวกับการใช้นโยบายการรวมกลุ่มเพื่อครอบงำตลาดนะคะ ของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายกันค่ะ หน่วยธุรกิจที่รวมกันเป็นคาร์เทลก็จะมีตัวอย่างที่ให้เห็นก็คือ ประเทศผู้ค้าน้ำมันที่รวมตัวตกลงร่วมมือกันในเรื่องของปริมาณผลิตปริมาณการขาย การตั้งราคาแล้วก็การแบ่งปันผลกำไรให้แก่กันในแต่ละหน่วยธุรกิจภายในกลุ่ม โดยกลุ่มคาร์เทลเนี่ยก็จะกำหนดปริมาณการผลิตแล้วก็ราคาณจุดที่ เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ก็คือต้นทุนส่วนเพิ่มเท่ากับรายรับส่วนเพิ่มนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ทำให้หน่วยธุรกิจนั้นหรือคากลุ่มคาร์เทลนั้นเนี่ยได้กำไรสูงสุด โดยที่กำหนดราคาขายได้สูงกว่า เอ็ม อาร์ ในภาพนี้จะแสดงให้เห็นว่าหน่วยธุรกิจที่รวมกลุ่มกันเป็นคาร์เทลจะได้รับกำไรเกินปกติเมื่อกำหนดจุดดุลยภาพในการผลิตณจุด Q star เนี่ยนะคะ โดยมีกำไรเกินปกติเนี่ยเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมสีส้มเอ่อสีส้มออกเหลืองเนี่ยนะคะก็คือ เอ ที ซี บี แล้วก็ เอ พี พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ได้มายังไงคะ ได้มาจากที่จุดที่เราวิเคราะห์ว่า เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ก็คือเส้นสีเขียวนะคะ ตัดกับเส้นสีดำนะที่จุดที่จุด C นะคะ ณ จุด C ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดปริมาณการผลิต Q star นะคะ แล้วก็หน่วยธุรกิจก็จะขายได้บนเส้นอุปสงค์ คือเส้นสีส้มๆเนี่ยนะคะ คือเส้นอุปสงค์ในราคาที่ขายได้คือ P star เมื่อเอาราคา P star คูณกับ Q star ก็คือราคาคูณกับปริมาณการผลิตที่ขายได้เนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็น ที อาร์ คือรายรับทั้งหมด ซึ่งเท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้า O Q star A แล้วก็ P star นะคะ ส่วนต้นทุน ต้นทุนหาได้ยังไง ต้นทุนก็ต้องมาดูที่เส้น เอ ที ซี นะคะ เส้น เอ ที ซี ซึ่งณระดับการผลิต Q star นี้เนี่ย จะมีต้นทุนบน เอ ที ซี เนี่ย เท่ากับ เอ ที ซี ที่อยู่ต่ำกว่าราคานะคะ ซึ่งก็จะสามารถหาต้นทุนทั้งหมดได้โดยเอา เอ ที ซี คูณด้วย Q star ได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม O Q star B แล้วก็ เอ ที ซี นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบ ที อาร์ เมื่อเราทราบพื้นที่ ที ซี คือต้นทุนทั้งหมดแล้ว เราก็จะสามารถหากำไรเกินปกติได้ โดยเอาพื้นที่สี่เหลี่ยม O Q star A P star ซึ่งเป็น รายรับทั้งหมดคือ ที อาร์ ลบด้วย O Q star B เอ ที ซี ซึ่งเป็น พื้นที่ ต้นทุนทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นพื้นที่สีส้ม ก็คือ เอ ที ซี B A P star นั่นเอง ซึ่งเป็นกำไรเกินปกติ ที่ กลุ่มคาเทลจะได้รับ และกำไรเกินปกตินี้หน่วยธุรกิจก็จะนำไปแบ่งกัน ในกลุ่มประเทศที่รวมตัวกันเป็นคาเทล โดยประเทศที่มีต้นทุนเฉลี่ยต่ำผลิตปริมาณมากก็จะได้กำไรมาก ส่วนประเทศที่มีต้นทุนเฉลี่ยสูง แล้วก็ผลิตสินค้าหรือน้ำมันนะได้น้อยกว่า ก็จะได้กำไรที่น้อยกว่านั่นเอง ถัดมาเป็นแบบจำลองการใช้นโยบายผู้นำราคาของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายค่ะ หน่วยธุรกิจรายใหญ่ๆ ในตลาดผู้ขายน้อยราย ก็จะกำหนดราคาแล้วก็ปริมาณการผลิตที่จะทำให้ตนเองได้รับกำไรสูงสุด นั่นก็คือราคาและก็ปริมาณณระดับที่รายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มนั่นเอง โดยหน่วยธุรกิจรายเล็กก็จะตั้งราคาตามหน่วยธุรกิจรายใหญ่ แล้วก็ผลิตสินค้าทั้งหมดรวมกันในปริมาณที่เหลือจากที่หน่วยธุรกิจรายใหญ่ผลิตออกมาขาย เพื่อตอบสนองต่ออุปสงค์ของตลาด อีกนโยบายหนึ่งนะคะ เป็นแบบอีกแบบจำลองหนึ่งคือแบบจำลองของการใช้นโยบายการตรึงราคาของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยราย การตรึงราคาก็เกิดจากการที่หน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายนั้นเนี่ยไม่ต้องการที่จะขึ้นราคาสินค้า เนื่องจากเกรงว่าถ้าหากขึ้นราคาไปแล้วหน่วยธุรกิจคู่แข่งไม่ขึ้นราคาตามตน ที่ก็จะเสีย ส่วนแบ่งตลาดไปให้กับหน่วยธุรกิจที่เหลืออยู่ ในทางตรงข้ามกันนั้นหน่วยธุรกิจก็ไม่ต้องลดราคาเพื่อเพิ่มยอดขาย เนื่องจากว่าเกรงว่า หากว่าคู่แข่งลดราคาตามยอดขายของตนเองนั้นก็จะไม่เพิ่มขึ้น แล้วยังอาจจะทำให้กำไรนั้นเนี่ยกลับลดลงได้ด้วย การร่วมมือกันโดยไม่เป็นทางการของหน่วยธุรกิจในการที่จะตรึงราคาสินค้าไว้ณระดับใดระดับหนึ่งจึงเกิดขึ้นค่ะ ก็นี่ก็เป็นแบบจำลองหนึ่งที่ใช้อธิบายถึงพฤติกรรมของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ อีกนโยบายอีกนโยบายหนึ่งคือนโยบายการตั้งราคาเพื่อขจัดคู่แข่งของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยราย แบบจำลองนี้ก็เป็นแบบจำลองที่ หน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายนั้นจะตั้งราคา นะสินค้าเนี่ยให้ต่ำเพื่อจะขจัดคู่แข่งออกไป หรือตั้งราคาต่ำเพื่อจะกีดกันไม่ให้หน่วยธุรกิจรายใหม่ๆเข้ามาแข่งขันได้ ซึ่ง ราคาที่ตั้งของหน่วยธุรกิจที่ ใช้นโยบายการตั้งราคาเพื่อขจัดคู่แข่งเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนก็ได้ โดยยอมขาดทุนในช่วงแรกและเมื่อหน่วยธุรกิจ ที่ ผู้แข่งนั้นขจัดออกถูกขจัดออกไปแล้วก็จะกลับมาขึ้นราคาให้ได้กำไรมากขึ้นได้ ค่ะนอกเหนือจาก แบบจำลองที่เราได้พูดกันไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีเรื่องของแนวคิดทฤษฎีเกมที่สามารถนำมาใช้ในการอธิบายพฤติกรรมการกำหนดนโยบายต่างๆของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายได้ค่ะ ก่อนอื่นก็คงต้องมาทราบคร่าวๆนะคะว่าทฤษฎีเกมนั้นนะมีความหมายว่าอย่างไร ทฤษฎีเกมก็จะหมายถึงการวิเคราะห์พฤติกรรมที่มีเหตุผลของหน่วยธุรกิจภายใต้สถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอน ซึ่ง มีทั้งเกมที่มีการร่วมมือกันแล้วก็เกมที่ไม่มีการร่วมมือกัน เกมที่มีการร่วมมือกันก็จะหมายถึงเกมที่หน่วยธุรกิจมีการร่วมมือหรือปรึกษาหารือกันในการกำหนดกลยุทธ์หรือดำเนินนโยบายกันแบบสมรู้ร่วมคิดดังเช่นตัวอย่างการรวมกลุ่มกันเป็นเป็นคาเทลในการ กำหนดปริมาณการผลิตน้ำมันเป็นต้น ส่วนเกมที่ไม่มีความร่วมมือกันหมายถึงเกมที่หน่วยธุรกิจไม่มีการปรึกษาหารือกันในการกำหนดนโยบาย และหน่วยธุรกิจอาจจะต้องเลือกผลลัพธ์ของเกมที่รองลงมาก็ได้ เกมที่มีภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักโทษเนี่ยก็จะเป็นปัญหาพื้นฐานของเกมที่ไม่มีการร่วมมือกัน นะที่นำมาอธิบายถึง พฤติกรรมของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายได้เป็นอย่างดีนะโดยที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่บรรลุดุลยภาพของเกมที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หรือเสียหายน้อยที่สุดค่ะ ดุลยภาพของเกมจะเป็นดุลยภาพที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ย ได้ผลลัพธ์ที่รองลงมา อย่างเช่นในเรื่องของการตัดสินใจตั้งราคาสูงหรือราคาต่ำหรือก็การเลือกว่าจะโฆษณาหรือไม่โฆษณา นะการตั้งราคานะคะ ออของ หน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายก็จะเลือกกลยุทธ์การตั้งราคาต่ำแม้ว่าจะได้กำไรน้อย แล้วก็เป็นกลยุทธ์เด่นนะคะ เพราะว่ากลยุทธ์การตั้งราคานี้เนี่ย เมื่อ เป็นจัดเป็นกลยุทธ์เด่นก็เพราะว่าเป็นกลยุทธ์ที่หน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยจะเลือกได้โดยไม่ต้องคำนึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเลือก กลยุทธ์ใดนะคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ การตัดสินใจว่าจะโฆษณาหรือไม่โฆษณาของหน่วยธุรกิจในตลาดผู้ขายน้อยราย ก็ การโฆษณาก็จะเป็นกลยุทธ์เด่น เพราะว่าเป็นกลยุทธ์ที่หน่วยธุรกิจแต่ละรายเลือกได้โดยไม่จำเป็นต้องไปคำนึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะเลือกกลยุทธ์ใดค่ะ ค่ะ เนื้อหาสาระที่นำเสนอมาทั้งหมดก็เป็นสาระโดยสังเขปของหน่วยที่ หก ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดและตลาดผู้ขายน้อยรายค่ะ ก็อยู่ในชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ เอกสารการสอนดังกล่าวนั้นก็จะมีเนื้อหาสาระที่ควรแก่การสนใจอีกหลากหลายประเด็น จึงแนะนำค่ะ เชิญชวนให้อ่านเพิ่มเติมจากเอกสารการสอนดังกล่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ